เคราะห์นี่เขาบอกว่ายาวนานทีเดียว
โอ้โหค่ะ
นะคะอ่ะ
อืมแล้วเมื่อยาวนานขนาดนี้เนี่ยรัฐบาลเขาก็กำลังวางแผนแก้ตรงนั้นกั้นตรงนี้ไม่ทราบว่าเอ่ออยากจะทราบจริงๆเลยว่าจะอยู่คือไอแผนของเขาเนี่ยจะ work ไหมคะหรือว่ายังไง
อืมอยากจะทราบใช่ไหมคะว่าแผนของรัฐบาลเนี่ยที่แบบทำทำกันอยู่ปิดนั่นเปิดนี่กั้นนู่นเนี่ยแผนที่มาเนี่ยถูกทางแล้วใช่ไหมคะโอเคนะอ่ะเรามาดูกันนะคะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งนะคะ ruby with zoisite สองนะคะ blue agate สามนะคะไหมทอง
อืม
และสุดท้ายนะคะมาลาไคอ่ะเขาบอกค่ะว่ามาถูกทางแล้วนะคะแม้ว่าอย่างที่บอกก็คือว่ามันจะทำลายสภาพเศรษฐกิจไปบ้างบางส่วนแต่เขาบอกว่าโอเคนะคะเสียส่วนน้อยรักษาส่วนใหญ่นะคะเขาบอกมาถูกทางแล้วแต่เขาบอกว่างวดนี้งานนี้นะคะเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะกระเป๋าไม่รั่วไม่ฉีกขาดเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ค่ะ อืม อื
หมายความว่าอย่างที่บอกคือแผนนี้ต้องใช้เงินในการ
ม
ทำในการสร้างหรือว่าในการปรับปรุงแน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยสภาพเศรษฐกิจของเราเนี่ยจะฟื้นฟูอีกนานไหมคะกว่าจะฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมอะค่ะ
อืมนะคะก็อันนี้เดี๋ยวจะจับรวมเลยนะคะว่าทั้งสภาพเศรษฐกิจทั้งชีวิตประจำวันของคนไทยเราเนี่ยเมื่อไหร่จะกลับสู่ปกตินะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ
ค่ะ
หนึ่งนะคะลาพิสลาซูลี่ค่ะ สองนะคะ black tourmaline สามนะคะตาเหี่ยวและสุดท้ายนะคะ
อืม
Dalmatian Jasper อ่ะเขาบอกเลยนะคะว่าณตอนนี้เนี่ยนะคะยังไม่เห็นแต่เขาบอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ย
ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดเลยนะคะสามเดือนถึงห้าเดือนนะคะกว่าที่จะแบบกลับมาฟื้นฟูกลับมาแบบเออโอเคไม่เจอน้ำละ
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างที่บอกคือจะหวังว่าเรียบร้อยดีอะไรเนี่ยยังแล้วเขาบอกว่าในนี้นะคะขึ้น black tourmaline เนี่ยยังไงก็ยังต้องระวังภัยกันอยู่ดีเพราะอะไรที่คาดไม่ถึงมันจะมามันจะ
อืม
โดนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พี่น้องชาวไทยทุกคนเนี่ยที่ดูกำลังดูอยู่ในตอนนี้เนี่ยอยากให้หนึ่งนะคะเฝ้าระวังนะคะแล้วก็เขาเรียกอะไรเตรียมตัวให้พร้อมเพราะเขาบอกในนี้สิ่งที่ไม่คาดฝันก็จะเกิดขึ้นอยู่นะคะความสุขยังไม่มาเยือนง่ายๆแล้วก็อยากให้ใช้วิจารณญาณให้ใช้สติตั้งสติให้ดีแล้วก็ตัดสินใจทำไปเลย
ค่ะ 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 ค่ะสรุปง่ายๆเลยนะคะว่าน้องน้ำอยู่กับเรานานถึงสิ้นปีแน่ๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับน้องน้ำไว้ได้เลยค่ะ เอาเป็นว่าช่วงหน้าเนี่ยมาพบกับช่วงทำนายทายทักสิบสองราศีแบบอียิปต์กันเลยดีกว่าค่ะ
ครับกลับเข้ามาในรายการอัญมณีพยากรณ์นะครับเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับช่วงเปิดดวงชะตากับท่านผู้ชมนะครับได้มาถึงแล้วท่านใดที่ต้องการจะตรวจดวงชะตานะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้เพียงบอกชื่อท่าน
อืม
นะครับจังหวัดที่ท่านรับชมนะครับเพื่อที่จะเราจะได้รู้ว่าสัญญาณเราไปถึงไหน
ค่ะ ถูก
นะครับหรือว่าท่านถ้ามีโอกาสนะครับท่านก็บอกด้วยนะครับผลการต่อ
อืม
การรับชมนะครับเข้ามาด้วยว่าแม่จำแจวชัดเจนขนาดไหนนะครับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์
ใช่
แปด หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า เก้า สี่ สอง หกนะครับแล้วก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า เก้า สี่ สอง เจ็ดนะครับสองหมายเลขเท่านั้นนะครับในการที่จะร่วมสนทนากับอาจารย์รัตนมณีในรายการสดๆแบบนี้นะครับ
ใช่ นะคะอืม
แล้วก็ท่านที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับอย่าให้เขาเรียกว่าดวงชะตาและชีวิตนะครับอย่าให้มันผ่านพ้นไปนี่เมื่อกี้ที่อาจารย์ทำนายทายทักนี่อาจารย์ยังบอกกับผมเลยบอกว่าหน้าตีนักนะคุณอาร์ตคนอยู่ใกล้ชิดกันนะเตือนตั้งแต่ก่อนตั้งแต่กับต้นต้นปี
ได้เลย ใช่
ต้องบอกอย่างนี้นะครับตั้งแต่ต้นต้นปีตอนนั้นก็ทำงานอยู่นะครับแล้วก็อาจารย์บอกว่าคุณอาร์ตเลิกเถอะมาขายเรือ
ถูกต้อง อื
ผมก็จะบอก
ม
เหมือนเดิมเล่าเหมือนเดิมเลย
ใช
นะครับผ่มบอกอาจารย์จะไปขายเรือที่ไหน
อืม
นะมันไม่มาหรอก
หัวเราะดูสิ ใช่ไหมมันก็เหมือนตลกอ่ะใช่ไหมหรือและอีกอย่างหนึ่งบางทีเอาอะไร leopard skin jasper มา
อืม ครับ
อะไรอ่ะลายเสือดาวคุณอาร์ตก็บอกว่า
น่าเสียดาย
อะไรแล้วช่วยอะไรบอกอ๋อช่วยป้องกันสัตว์มีพิษงูเงี้ยวเขี้ยวขอสัตว์ร้าย
ครับ
อ่าแล้วเป็นยังไง
มาจริงๆนะครับ
งูเขียวอะไรนะแมมบ้า
แมมบ้า
กัดทีเดียวเป็นไง
นะหงิกฮะ
เข้าวัดไปเลยเออ
นะครับแล้วก็จระเข้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราคงจะได้มีโอกาสนะครับท่านผู้ชมครับเราคงจะไม่ต้องไปที่สวนสัมพานนะครับหรือว่าตามสวนสัตว์ต่างๆนะครับไอ้เข้คงจะมา
มันจะมาเกยที่บ้านคุณเอง
ผมกลัวมันจะไปเกยหน้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับไปเกยดูทหารยืนถือปืนบ้างนะฮะ
<laughs>
นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ
ค่ะ ใช่
ผู้ที่ประสบภัยแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับ
ค่ะ
ทหารนะครับทุกก่รมกองเลยที่ช่วยเหลือนะครับภาคประชาชนด้วยความเข้มแข็งและแข็งแรงจริงๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกันนะครับบริจาคทรัพย์สินนะ
ใช อ่า ใช่
มาให้กับทาง
เอ็มบี
ทาง เอ็มบี เอ็ม บี New เอ้ย
ชันชาแนล
Channel นะครับจะได้หาซื้อข้าวของไปช่วยเหลือกับผู้ประสบภัยมาแล้วสายแรกครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนิด
อืมคุณนิด
จังหวัดค่ะ
ค่ะ ฮัลโหลค่ะ
จังหวัดอะไรเอ่ย
ครับพี่นิดพี่นิดปิดเสียงทีวีก่อนนะจ๊ะ
ปิดค่ะ ปิดแล้วค่ะ
ปิดแล้วอ่าพี่นิด
ค่ะ
ค่ะ
อยู่จังหวัดไหนจ๊ะ
อยู่ราชบุรีค่ะ
อ่า
โอ้ราชบุรีเป็นไงฮะพี่น้องคนกรุงเทพไปอยู่ศูนย์เต็มเลย
โอเค
โอ้เยอะเลยค่ะ
ได้เลย
เยอะเลย
ค่ะ
เร็วเร็วๆนี้ผมอาจจะไปด้วยนะ
<laughs>
คนราชบุรีใจดีอะค่ะ
แหมน่ารักด้วย
อืมใช่จริง ผมไม่ขออะไรมากผมจะไปขอโอ่งฮะลอยไปบางบัวทอง <laughs> ซื้อเรือไม่ไหว
<laughs>
ตามสี่แยกมีโอ่ง
ซื้อโอ่งดีกว่า
ค่ะ
ลาย
อ่าจ้ะ
คุณนิดอยาก
มังกรสวย
ได้เลยครับ
ถามอะไร
โอ่งลาย
พี่นิด
คะ
มังกรสวยค่ะ ยกได้เลย
<laughs>
แม่แม่คนราชบุรีอารมณ์ดีนะส้มโอห่วาน
ค่ะ ใช ใช่ไหม
ส้มโออร่อยจัง
<laughs> อ่ะคุณนิดเชิญเลยค่ะ
อ่ะเชิญเลยครับพี่นิดหนึ่งคำถามครับ
ค่ะ อยากเรียนถามอาจารย์ค่ะ คืออยากถามเรื่องคู่ครองอะค่ะ
อือหือว่า
อืม
อ่า คือคู่ครองของพี่เขาไปมีผู้หญิงอื่น
อืม
อืมค่ะ
นะคะ แล้วก็พี่ถามอาจารย์ว่าสองปีแล้วค่ะสองปีเต็มพี่ขอหย่าแล้วก็มันไม่สำเร็จผล อยากเรียนถามอาจารย์ว่าพี่จะหย่ากับเขาหรือจะได้ไหมคะ
อืม
หรือจะทำยังไง
โอเคได้เลย
อ๋ออ้าว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับสองปีได้ครับพี่นิดนะนะครับก็นะยื่นเรื่องมาหลายรอบแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ ค่ะ
ใช่ยังไม่สำเร็จ
เป็นเวลาสองปียังไม่สำเร็จเลยก็ลองดูนะครับกับ
จะสำเร็จไหมเนี่ย
อ่ากับอาจารย์รัตนมณีนะครับอียิปต์มนตรานะครับท่านใดที่อยากจะตรวจดวงชะตากับอาจารย์ในรายการสดๆนะครับโทรเข้ามาได้เลยเชิญครับอาจารย์
อ่า นะที่อัญมณีขึ้นนะคะมี rose quartz leopard นะคะโทพาสโกเมนหมายความว่าโอกาสอันดีคือช่วงปีหน้านะแต่ต้องเหนื่อยหน่อยนะคะกว่าจะแบบเขาเรียกอะไรเขาจะยอมนะคะแต่โอกาสดีมีปีหน้านะช่วงต้นปีเลยมกรากุมภาเนี่ยโอกาสที่ที่เขาจะแบบเขาเรียกอะไร
ครับ อืม อืม
เผลออะเผลอแบบ
คือเอาละเธอฉันขี้เกียจใจที่จะจะตามตามตื้อแล้วโอเค
เผลอเผลอ อ่าเผลอเนี่ยโอกาสมีนะคะแต่เขาบอกว่ายื้อกันนานมากเพราะบอกจริงๆแล้วเนี่ยคู่เนี้ยนะต้องบอกนิดนึงว่าถามว่าเขามีคนอื่นใช่โอเคแต่ถามว่าเขายังรักเราไหมก็ยังรักไอ้ตรงเนี้ยที่ทำให้มัน
อืม อืม
เหมือนห่วงเออเหมือนห่วงของ
ยื้ออ๋อยังยื้ออยู่อืม
เหมือนห่วงของวางเนี้ย
นี่นะผู้ชายคนนี้นะถ้าอยู่ใกล้ๆผมนะพี่นิดผมไปราชบุรีผมจะดีดหูให้บวมเลย
และอาจารย์คะถ้าเขาถ้าไม่หย่าจะกลับมาอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
นั่นแหละ ค่ะ
แต่พี่ไม่มีลูกกันนะคะ
โอ อ่าในในนี้เขาบอกโอกาสกลับมาอยู่ด้วยกันมีสูงเพราะฉะนั้นในเนี้ยเขาบอกว่าโอกาสที่หย่าแล้วขาดกันไปเลยอะยาก
อืม อ๋อเขายังเขาเรียกยังมีสายใยกันอยู่อืม
เออ ถูกนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วในเนี้ยเขาขึ้น rose quartz แปลว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วเขาก็ยังรักเราอยู่แหละ
อืมอยากจะกลับ
เราด้วยเขาด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยยัง ไม่ตัดไม่ขาด
เหรองั้นผมถามพี่นิดนะพี่นิดนะโทษนะครับพี่นิดยังรักเขาอยู่ไหม
อืม อืม
ก็ตอนนี้ไม่อะค่ะ
อืม
ตอนนี้ไม่อะค่ะ
ไม่นะมันยังต้องมีติดติดในใจว่ายังแม่ยังห่วงเขาอยู่
ก็คืออยู่กันมานานอะสามสิบกว่าปีอาจารย์
อืม
อืมแต่ยังไงอาจารย์ยืนยันว่ายังไงทางฝั่งเขายังรักคุณนิดอยู่แน่นอน
อ้าวนะครับ อืม